สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของวัฒนธรรมและการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วเนี่ยครูก็จะอธิบายให้นักเรียน ได้ทราบถึง วัฒนธรรมว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันคืออะไร แล้ววัฒนธรรมเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภท นะคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าวัฒนธรรมเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภท ไหนใครตอบได้ยกมือเลยค่ะ เก่งมากนะคะ วัฒนธรรมเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทนะคะ ก็จะเป็นวัฒนธรรมทางวัตถุและวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ นะคะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในส่วนของการเปลี่ยนแปลงนะคะของวัฒนธรรมว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ วัฒนธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลง นะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตของคนในแต่ละยุคสมัย นะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมเนี่ยจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตใน ด้านต่างๆของคนในสังคม นะคะ ก็อย่างเช่นเกิดความเจริญก้าวหน้าทางด้านการศึกษา นะคะ การสาธารณูปโภค การติดต่อสื่อสาร อีกทั้งยังทำให้สังคมเนี่ยมีความเป็นสากลมากขึ้นด้วยนะคะ เนื่องจากมีการปรับวัฒนธรรมในส่วนที่ดีของสังคมอื่นเนี่ยมาประยุกต์ใช้ นะคะ ก็คือนำเข้ามาปรับเปลี่ยนนะคะ ใช้ในสังคมของเรานะคะ เพราะว่าอย่างเช่นในเรื่องของการแต่งกายนะคะ การแต่งกายเนี่ยก็คือในอดีตเนี่ยคนไทยเนี่ยจะแต่งชุดไทยดั้งเดิมใช่ไหม ในโอกาสพิเศษต่างๆ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีการแต่งกายแบบ อะไรคะ แบบสากล ชุดสากลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนดูอันนี้เนี่ย มนุษย์เองนะคะ สร้างวัฒนธรรมแล้วก็ปรับเปลี่ยน หรือว่า ปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมเพื่อให้เกิดความเหมาะสม นะคะ กับการดำเนินชีวิต ในแต่ละยุคสมัย ก็อย่างเช่น ยานพาหนะ นะคะ เมื่อก่อนในอดีต เนี่ยนักเรียนดู เขาใช้อะไร เห็นไหมคะในภาพเนี่ยก็คือเขาจะใช้เกวียน นะคะส่วนปัจจุบันเห็นไหมเอ่ยเห็นความแตกต่างไหมคะ ปัจจุบันนี่ก็คือจะใช้เป็นรถยนต์สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็การสื่อสาร อดีตเนี่ยก็คือจะมีการส่งจดหมายตาม ทางทูตไปรษณีย์ใช่ไหมคะ แล้วปัจจุบันเนี่ยก็คือเราสามารถใช้โทรศัพท์สื่อสารโทรคุยกันนะคะพูดคุยกันเห็นหน้าวิดีโอคอลกันก็ได้สามารถสื่อสารได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นะคะ แล้วก็ที่อยู่อาศัยอดีตนะคะนักเรียนเห็นไหมคะว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะสร้างบ้านเป็นเรือนไทยนะคะสร้างด้วยไม้นะคะแต่ปัจจุบัน เห็นไหมเอ่ยปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีการสร้างบ้านที่ใช้ ปูนนะคะก็คือจะสร้างในรูปแบบที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นก็อย่างเช่นแบบโมเดิร์น นะคะในยุคปัจจุบัน เห็นไหมคะนักเรียนเห็นได้ชัดเห็นไหมคะว่าการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมตามกาลเวลาเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมคะ ต่อไป วิธีการดำเนินชีวิตของคนในสังคมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไป ก็คือ อย่างเช่นเส้นทางคมนาคมนะคะที่มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น นะคะเมื่อก่อนอาจจะเป็นถนนลูกรังอะไรต่างๆนานานะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยถนนมีคุณภาพดีขึ้นครอบคลุมทุกภูมิภาคนะคะ คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมใช้รถยนต์รถจักรยานยนต์ในการเดินทาง นะคะ มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในเรื่องของระบบสื่อสารที่ทันสมัยเห็นไหมคะมีมือถือในการติดต่อสื่อสาร นะคะที่ทันสมัยแล้วก็รวดเร็วด้วย นะคะสามารถส่งสื่อกันถึงได้เร็วนะคะการติดต่อสื่อสารทำได้หลายช่องทางนะคะ สามารถสื่อสารทางไกลได้ด้วยนะคะแล้วก็รวดเร็วด้วย แล้วก็ในเรื่องของเส้นทางคมนาคมที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะคะเมื่อก่อนมีเครื่องบินไหมคะไม่มีนะคะในสมัยก่อน สมัยก่อนไม่มีเครื่องบินนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยมีการผลิตเครื่องบินที่ มีสมรรถนะสูง นะคะใช้ในการเดินทางสะดวกสบายและก็รวดเร็วด้วย นะคะสามารถเดินทางระหว่างประเทศได้สะดวกสบาย นะคะ การส่งสินค้าก็เป็นยังไงคะ ได้ทั่วถึง นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาด้านการศึกษาเป็นไปอย่างรวดเร็วด้วยนะคะมีการเรียนรู้ในระบบและก็นอกระบบ นะคะ มีการเรียนรู้ผ่านสื่อต่างๆที่หลากหลายก็อย่างเช่นเหมือนที่นักเรียนเรียนออนไลน์ในปัจจุบันนะคะ ผู้เรียนสามารถนำความรู้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้นะคะเห็นไหมเอ่ยแล้วก็การรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็ว นะคะ มีสื่อที่เป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารที่หลากหลายช่องทาง มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่ช่วยในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารก็อย่างเช่นโน้ตบุ๊กโทรศัพท์ นะคะ iPad อะไรพวกนี้นะคะ ทำได้ง่ายสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผลการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็สังคมเนี่ยมีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้น เห็นไหมเอ่ยมีการรับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะมีวิธีคิด วิธีแก้ปัญหาการใช้เหตุผลตามวัฒนธรรมตะวันตก นะคะ แล้วก็มีการพัฒนาด้านการประกอบอาชีพ มีการนำเครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัยมาใช้ในการประกอบอาชีพด้วย นะคะมีระบบการบริหารจัดการในหน่วยงานหรือองค์กรที่เป็นสากลมากยิ่งขึ้นโดยการนำเทคโนโลยีเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของวัฒนธรรมเนี่ยเราก็จะมีแนวทางในการดำรงรักษาวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่กับไทยเราไปตลอดได้ก็คือเราเนี่ยเลือกรับวัฒนธรรมสากลที่ดีนำมาประยุกต์ใช้กับวัฒนธรรมไทยได้อย่างเหมาะสมนะคะก็อย่างเช่นที่ครูอธิบายไปก่อนหน้านี้นะคะ สนับสนุนสินค้าที่แสดงถึงวัฒนธรรมไทย นะคะ เผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้เป็นที่ แพร่หลาย นะคะศึกษาความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย มีส่วนร่วมรักษานะคะโบราณวัตถุโบราณสถานให้คงอยู่และก็สมบูรณ์ นะคะส่งเสริมเยาวชนไทยให้เห็นคุณค่าในวัฒนธรรมไทยนะคะทุกคนเนี่ยควรที่จะส่งเสริม นะคะแล้วก็ให้ความสำคัญ สำหรับวัฒนธรรมไทยเพราะเราเนี่ยเป็นคนไทยควรที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย นะคะ โดยที่นักเรียนสามารถเนี่ยมีส่วนร่วมในการดำรงรักษาวัฒนธรรมไทยไว้ได้อย่างไรเอ่ย ไม่ได้อย่างไรคะ ก็คือปฏิบัติตนนะคะ ตามวัฒนธรรมไทยไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายภาษา นะคะหรือว่าประเพณีวัฒนธรรมไทยต่างๆ เห็นไหมคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องปฏิบัติกันอยู่แล้ว นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็คือวัฒนธรรมไทยนักเรียนอย่าลืมว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับตัวนักเรียนเองในฐานะที่นักเรียนเป็นคนไทยนะคะ เป็นคนไทยสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทย นะคะให้คงอยู่กู้กับไทยไปตลอด ในส่วนนี้นักเรียนคงจะเข้าใจนะคะว่า วัฒนธรรมไทยคืออะไรและมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรผลที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย คืออะไร นะคะสิ่งที่เราได้รับมาจากการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็แนวทางในการดำรงรักษาวัฒนธรรมไทยเนี่ยอย่างไร ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมไทยมีความสำคัญไหมคะ มีความสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็จะมีชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำนะคะให้นักเรียนเนี่ยบอกความสำคัญของวัฒนธรรม นะคะก็คือให้ทำเป็นแผนผังความคิดเลยนะคะทำลงไปในสมุดนะคะ ทำลงไปในสมุด อันนี้ก็คือข้อแรกนะคะแล้วก็จะมีข้อที่2ข้อที่2เนี่ยให้นักเรียนเนี่ย อ่านบทความต่อไปนี้แล้วก็วิเคราะห์ว่าสิ่งใดเป็นวัฒนธรรมทางวัตถุและก็สิ่งใดไม่ใช่วัฒนธรรมทางวัตถุ อันนี้นักเรียนได้เรียนมาแล้วจากคลิปที่แล้ว นะคะ อย่าลืมนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ส่งกลับมาตามช่องทาง ID Line ของครูเหมือนเดิมนะคะ ทำลงในสมุดทั้ง2ข้อนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย